อะไรคะ
กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
กอไก่เลยแล้ว
ขอขวด
ขอขวดของเรา
คอควาย
ขอไฟเข้านา
คอคน
ก็กนคุ้มขัง
คอระฆัง
ก็ขังฟังฝา
งองู
นอนใจก็
จอจาน นี่ไงจอจาน
ตอนไทยด
ชีอชิง
ถ้าเสียงเกียง
ชอช้าง
ถ้าทางนิ้วหนี
ชอโซ่
ถ้าเธอทำขี
ชอกระชือ
ถ้าเธอกู้กัน
ยอผู้หญิง
เธอผ้า
ดอชฎา
ถุงพัน
ตอตัก
ไหน
ถอฐาน
ทำไมลอง
โทนางบุญโท
น้าเขา
ทอผู้เท่า
นอนดัง
นอเนน
นอนใจมอง
ดอเด็ก
นอนนอนเจ็บใจไม่มอง
ตอเต่า
ตัวอย่างอย่างดู
ถอถุง
ทั้งถึงเหนือสูง
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
ทำไม่ยอม
นอหนู
นอนหนูเปิดไข่
บอใบไม้
รับผล
ปอปลา
บาบาดาวกม
ผอพึ่ง
บาพุงทางเรา
ฝอฝา
ขอผาทำยอง
ฝอฝาทนทาน
พัน
พอพาน
ทำยอง
โอพานวานตั้ง
ดัง
ฟอฟัน
บาบาบาพัน
ฟอฟัน
บาพันอันจัง
พอฟันจะอาจจางพอสำเภา
บาจำเบา
กลางใบ
จำไม่
มอม้า
มาผู้เขา
ยอยักษ์
เราเที่ยวใหญ่
รอเรือ
เราดูไปไป
ลอลิง
เราเยี่ยมใจเรา
วอแหวน
มังแม่ดวงยา
สอสลา
เยี่ยมหนัง
สอบอฤาษี
หัวดาว
สอเสือ
ตะวันลง
อเสือดาวคะนอง
น้องทนอง
หอหีบ
ใส่ผ้า
รอจุฬา
โนตุลาใส่ผ้า
พระพยอง
ผ้าปาหนัง
ออ่าง
ออกงง
ฮอนกฮูก
จ้าจ้า
เย้เก่งมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากน้องนะโมเก่งมากครับ